โอเคนะครับร่มตัวนี้เป็นร่มรุ่นลิเก้ของ APCO Force ลิเก้หรือลิเก้นะพี่รุ่นอะไรครับ
เลกเก้ครับ
เรเก้นะไม่ใช่ลิเก้นะครับโอเค
ไม่ใช่ครับเลกเก้ครับ
นี่ครับพี่ปัญญาเป็นผู้ เปิดตำราเลเก้เมืองไทย ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า โอเควันนี้ลมแรงนะครับลมแรง จะทำให้ดูว่า จัมโบ้จะโชว์อะไรนะโบ้ จะโชว์อะไรนะอ๋อจะโชว์วิธีการจับพญากบให้ดูโอเค
ไซส์28เอาอยู่ครับ
แต่ตอนนี้ท่านจะคล้ายจะเอาไม่อยู่ <laughs> โบ้จะสาธิตอะไรบอกดิ
ให้ดูว่าซ่อมล่มโอ้ขวาไป28
มันเป็นไง
ตัวมันอย่างเงี้ยครับแต่น้ำหนักตัวผมแค่60กิโล
เหรอ
สามารถที่จะบินไปได้เมื่อเปิด trim
ไม่เปิดทริมเหรอเนี่ย
เมื่อเปิด trim นะครับ
เมื่อเปิดเหรอแล้วนี่จะไปจับกบไหมเนี่ย
ตอนนี้ปิด trim อยู่มันก็จะลากไปเรื่อย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่แต่ไฟฟ้า
ผมจะเปิด trim นะ
เปิดสิ
งั้นมันลอย เปิด trim นะครับ
อันนี้ลม แรงนะมีกัสนะครับ
เปิด trim เปิด trim แล้วบอกทำงาน
ว่าไงใช้ปลายปีกเหรอ
ไม่ต้องอะไรครับ
โอเคโอเค
มือไม่ต้อง control ครับ